สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนหน้าจอโน้ตบุ๊กไป ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับโน้ตบุ๊ก Dell G สาม ของผมนะครับ และสำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กรุ่นเดียวกันอยู่ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ได้ครับ เอาละครับสำหรับวิธีการที่จะแกะฝาหลังเครื่องนะครับ เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้แกะให้ได้แบบนี้นะ เดี๋ยวลองไปดูไปชมคลิปวิธีการแกะพร้อมๆกันครับ โอเค เราจะมาเริ่มแกะน็อตแต่ละตัวออกก่อน เพื่อที่จะถอดขั้วแบตออก ถึงแม้ว่ามันจะดูเก่านะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเก่าแต่เก๋าด้วยสเปคของ Dell G สาม เนี่ยคือ Core ไอ ห้า Gen แปด นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เอ่อ แปดสามศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ก็คือตัว H เนี่ยก็จะมีเอ่อเรื่องของ performance นะค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู ที่มี clock ค่อนข้างสูง ดังนั้นมันก็จะกินไฟครับ แต่ว่าในเรื่องของความแรงนี่คือหายห่วง ดังนั้นแบตเตอรี่ก็จะลดลงค่อนข้างเร็วมากๆ ก็จะไม่เหมาะสำหรับใครที่อยากจะหาโน้ตบุ๊กซื้อมาไว้ใช้สำหรับพิมพ์เอกสารอะไรแบบนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะนะถอดออกมา ไม่ต้องตกใจนะครับน็อตสองตัวนี้ยังไงก็แกะออกไม่ได้ โอเค ทีนี้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับเริ่มต้นนะแกะกันเลยเราต้องแกะด้วยความระมัดระวังนะฮะเพราะว่าบางทีมันจะหักได้นะครับ ขั้นตอนการที่จะแกะออกมาเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องใช้อะไรทราบไหมครับ เราจะต้องใช้เอ่อพวกการ์ดหรือบัตรโทรศัพท์ในการแคะออกมานะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าเครื่องเนี้ยคือเราแกะมาหลายรอบมากๆแล้วดังนั้นบางทีอาจจะไม่จำเป็นนะครับนี่สามารถแงะได้เลย บอกได้ตรงๆเลยนะครับว่าเครื่องนี้คือเครื่องครู เป็นเครื่องครูนะครับ คือต้องบอกว่าเครื่องครูเลยแหละ เพราะว่าผมได้แงะได้แซะก็เพราะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แหละครับ เรามีความรู้เพิ่มเติมก็เพราะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ฮะอืมนะครับ อืม นี่ ในขั้นตอนต่อไปเราก็เอาแบตเตอรี่ที่เราซื้อมานะมาเปลี่ยน โดยแบตเตอรี่ที่เราซื้อนะครับ จะต้องเป็นสเปคเดียวกัน นะต้องเป็นสเปคเดียวกันนะครับ กับตัวโน้ตบุ๊กของเรา ซึ่งเราสามารถที่จะดูรูปแบบได้ นะว่ามันเป็นแบตเตอรี่แบบไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าสิบหก ดับเบิลยู เอช นะครับ แบบ standard ด้วย นะ เป็นแบบ Type นะครับ สามสิบสาม วาย ดี เอช ซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าโน้ตบุ๊กตัวเองใช้แบตเตอรี่แบบไหนก็สามารถที่จะ สอบถามกับทางร้านเขาได้นะครับ เอาละ ทีนี้มาดูนี่ เราจะมาแกะกล่อง ตัวแบตเตอรี่ที่เราเพิ่งได้รับมานะครับ ว่ามันจะสมบูรณ์ดีพร้อม หรือสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ เริ่มต้นแกะกันเลยครับ ต้องบอกว่าราคาแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาโดยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกนะ ถูกมากๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอง แบตก้อนเบ้อเร่อเลย เอาละ เราลองมาดูทางด้านในกันนะครับ จากร้านที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์นะ เปิดดู เออ นี่นะครับ ผมเปิดผิดด้านใช่ไหม มันเลยออกมาลักษณะแบบนี้ ด้านในไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่แบตเตอรี่ติดมาแค่นี้เอง ต้องบอกว่านี่เป็นแบตเตอรี่แบบใหม่นะครับ อยากจะให้ทุกคนได้ดูให้เห็นชัดๆเจน นี่เป็นแบตเตอรี่ใหม่ ลักษณะเราสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือดูจาก ตัวแบตเตอรี่นะ ว่ามีลักษณะอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ ดูนะครับว่ามันบวมหรือไม่บวมนะ อันนี้มันไม่ได้บวมนะครับ ลักษณะเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนกับของผมเลย แต่ลองมาดูของผม เดี๋ยวผมจะแกะของผมออกมาให้ทุกคนดู แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ เราจะเก็บ เราจะเก็บแบตเตอรี่ตัวนี้ไว้ก่อนนะ โอเค ในขั้นตอนต่อไปเราจะมาแกะแบตเตอรี่ของเรากันครับ มาดูก่อน นี่นะครับ เอ่อ คุณผู้ชม สำหรับ ตำแหน่งที่เราจะขันแบตเตอรี่ออกนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะ อยากให้ทุกคนดู จะมีตำแหน่งให้เราขันน็อตนะครับ ดูทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่ห้าตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ก็ขันออกมา สำหรับในส่วนของแผงวงจรนะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ กับทุกคนนะครับ ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนบ้างนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะข้างๆ แบตเตอรี่อันนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุน นะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ติดมากับเครื่องเลย ตัวนี้หนึ่งเทราไบต์ แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับ ที่ทุกคนเห็น ที่เขียนว่า เก้าเจ็ดศูนย์ อี โว นี่คือฮาร์ดดิสก์อีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นแบบ เอส เอส ดี ซึ่งจะมีการรับส่งข้อมูลที่ไวกว่า มากๆนะขนาด สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ ซึ่งการอ่านเขียนนี่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเร็วมากๆเลย เอาละ เมื่อแกะเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาแบตเตอรี่ออกมาครับ นี่ หลุดเป็นแผงแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ จะให้ดูเห็นไหมว่ามันบวม บวมตุ่ยเลยนะครับ แบตเตอรี่ผมบวมบวมตุ่ยเลย นะบ่งบอกเลยนะครับว่ามันพังแล้วมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เราก็ต้องถอดออกมานะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราจะเอาแบตเตอรี่ใหม่มาใส่ได้เลยไหม นะก็อย่าเพิ่งนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้สายแพรตัวนี้ เราต้องถอดสายแพรตัวนี้ออกก่อน นะครับ นี่ตรงนี้เราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะ นี่นะครับ นี่นะ ถอดออกมาแล้ว เราก็เอาของเดิมไปเสียบไว้ ในช่องตรงนี้ มันจะเขียนว่าแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวกล้องจะเห็นไหม นะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่อยู่นี่ นี่นะครับ นี่คือขั้วของมัน จำไว้นะครับว่าต้องใส่ประมาณนี้นะ ทุกคนจะได้ไม่ลืม นี่ ครับ นี่เรียบร้อย ทีนี้มาดูแบตเตอรี่ของใหม่กับของเก่า เปรียบเทียบกันดูให้เห็นชัดๆ เห็นอะไรไหมครับ นี่ ดู อันนี้คืออันเก่า อันนี้คืออันใหม่ เห็นไหมฮะ อันนี้บวมตุยเลย อันนี้ไม่บวม นะ จะเห็นเลยนะครับว่าแบตเตอรี่เป็นแบบเดียวกันนะครับ ชนิดตรงกันนะครับ ขั้วต่อเหมือนกันทุกอย่าง นะ เหมือนกันทุกประการเลย ที่จะแตกต่างก็ดูเหมือนจะเป็นทางด้านในนี่แหละครับ นี่ นะ ก็เล็กน้อยนะครับ เอาละ ทีนี้ เรามาเริ่มต้นการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลย ก็ง่ายๆครับ เอาสายแพรตัวนี้มาเสียบเข้ากับแบตเตอรี่ก้อนใหม่ของเราแค่นั้นแหละ นะครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบให้สุดนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบแล้ว ทีนี้ก็ขันน็อต เข้าไปเหมือนเดิม ถามว่าในขั้นตอนนี้นะครับ ควรจะ test ไหม จริงๆก็ควรจะ test นะครับ แต่ว่า เราควรจะขันน็อตไว้ก่อนอย่างน้อยสักสองตัว เพื่อป้องกันแบตเตอรี่มันหลุดออกมานั่นเองนะ ก็ขันเข้าไป แล้วก็ค่อยมาลองทดสอบดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า ที่เราไม่สามารถทำได้ตอนนี้เพราะว่าเราคว่ำหน้าจออยู่นะ เราก็เลย เอ่อ ต้องขันแบตเตอรี่ให้มันอยู่ก่อนมันจะได้ไม่หล่นนะครับ ขันเข้าไป อืม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่างฝีมือบ้านๆแบบผม ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือเอาแค่พออยู่ก่อนนะ ยังยังยังไม่เสร็จนะครับ พอเราจะมาทดสอบก่อนว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า โอเค เอาละลองมาเปิดดูครับ ถ้ามีแบตเตอรี่ภายในมันก็จะติดนะ นี่นะครับ หน้าจอติดขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ อ๋อผมยังไม่ได้ต่อ อะแดปเตอร์ นี่นะครับ ติดมาแล้วนะฮะ แบตเตอรี่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ โอเค เข้ามาเช็คดูหน่อย อ่า นี่นะครับ เราลองมาดู ในเรื่องของแบตเตอรี่ นี่ แบตเตอรี่เลเวลนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเก่าเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานไม่ได้แล้วนะเพื่อน อ่า เรามาดูที่นี่หน่อย แบตเตอรี่ usage เป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดเข้ามาดูนะ ก็เพิ่งเริ่มใช้นะครับ ก็จึงไม่มีอะไรให้เราได้ดูเท่าไหร่ เอาละ แสดงว่าสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ โอเค เมื่อมันใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ ทำการ เอ่อ ถ้าให้ safe safe ก็คือต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ให้เป็นเน็ตไป อืม ถอดปลั๊กออก เอาละครับ เมื่อทดสอบเสร็จเรียบร้อยว่าใช้งานได้ทีนี้ก็มาขันน็อต คืน <laughs> ขันน็อตคืนให้ครบ มีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับ เอาละ ทีนี้ก็มาขันคืนฮะ นี่ ทันไหมครับ ถ้าใครไม่ทันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผม เฮ้ย มันเร็วไปพูดไม่รู้เรื่องเลย อยากจะ เอ่อ ให้ทำ ตรงนั้นใหม่ อยากขอมุมกล้องใหม่อะไรอย่างนี้ก็บอกกันได้นะครับ คืออันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ เพราะว่าบอกตรงๆว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผม คำพูดมันฟังดูแล้วไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ <laughs> แล้วแล้วถ้ากูทำตามมึงกูจะรอดไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่ามันอยู่ที่ความกล้านะครับ ขอแค่เรามีหลักการและความถูกต้อง ว่าเราจะทำอะไรนะ มันก็ไม่เกินความสามารถของเรา ผมไม่ได้จบเกี่ยวกับช่างมาครับ แต่ผมอาศัยว่าเรา ศึกษาเราดูแล้วเราก็ลงมือทำ นะครับ ลองผิดลองถูกจนกระทั่งทำได้แบบที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับ เอาละเรียบร้อยนะฮะ ใส่เรียบร้อยนะครับ เอาละ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ หรือมีประโยชน์สำหรับคุณก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วถ้าหากว่า <coughs> แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะที่ผมจะลงมาอัปเดตนะครับ เพื่อ ให้เป็นความรู้นะครับกับคุณผู้ชม และ ถ้าหากว่า มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะครับกำลังเจอปัญหานี้อยู่ก็สามารถแชร์คลิปวิดีโอนี้ นะครับ ไปให้กับคนที่คุณรักนะครับ ไปให้กับเพื่อนกับพี่กับน้อง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไปได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับ สังคมของเราจะน่าอยู่ถ้าเรารู้จักการแบ่งปันรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ